อ่ะ อ่ะพร้อมพร้อมแล้วใช่ไหม ก็เอ่อ ทุกคนนะวัน วันนี้ผ่านการชั่งน้ำหนักแล้วใช่ไหม มีใครตกตาชั่งวะ มีใครตกตาชั่งตกความสูงไหมไม่มีนะ ก็ พรุ่งนี้นะครับทีม Southeast Asia เริ่มลงก่อนเลยนะครับ พวกเราสิบสามคนใน Southeast Asia อาทิตย์ที่หนึ่งพรุ่งนี้เขาได้ที่หนึ่งจะได้แข่งต่ออีกสามวันที่เหลือ นะครับแต่คนที่ไม่ไม่ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ต้องเสียใจนะครับก็ เล่นฝึกฟิตซ้อมต่อไปนะครับเพราะว่าเราก็ยังเราถือว่าเราก็ได้ติดทีมชาติแล้วก็ อันเนี้ย ถึงแม้จะแบบมาดูเอ้ยเข็มกัดเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่มันไม่น้อยตรงที่ว่า เราได้ทำหน้าที่ การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะชื่อของเราเนี่ยอยู่ในสารบบของการกีฬาแห่งประเทศไทย การที่เราแข่งขันวันพรุ่งนี้หรือวันเสาร์วันศุกร์เสาร์ที่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เป็นการแข่งขันที่ได้รับการรับรองจากการกีฬาแห่งประเทศไทย เราไม่ใช่นักกีฬาเถื่อน เราเป็นนักกีฬาที่อยู่ในสารบบ ดังนั้นเนี่ยถามว่าการเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยได้ประโยชน์อะไรให้ถามตุ๊กตา ตุ๊กตาได้เลยได้ได้ทุนเรียนหนังสือใช่ไหมเออได้ <coughs> สองสามสี่ห้าแล้วก็เมื่อกี้ผมฝากเอ่อเอ่อทีมโค้ชอ่ะแจ้งเป็นรายกลุ่ม ให้รีบตอบกลับมาว่าใครจะเข้าร่วมการสัมมนาคือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเนี่ยเขาจัดอบรมพัฒนาเอ่อสองวัน เป็นหลักสูตรสำหรับเขาจัดนักกีฬาอย่างเดียวนะอายุสิบหกถึงไม่เกินสี่สิบ นะถ้าเกินสี่สิบก็เดี๋ยวรอรอบใหม่แล้วกันเพราะเขาบอกว่าอายุสิบหกไม่เกินสี่สิบ ต้องเป็นนักกีฬาทีมชาติเพราะสมาคมต้องรับรอง เขาจะเหมือนกับเป็นการ อบรมเพื่อให้ความรู้เราเพื่อไปประกอบอาชีพนะครับรายละเอียดต่างๆเนี่ยบางทีให้ทีมโค้ชส่งให้พวกเราดูแล้ว รีบตอบด่วนเพราะว่าผมต้องส่งคำตอบให้เขาเนี่ยภายในวันพรุ่งนี้ว่าชื่อของสมาคมเพาะกายเนี่ยจะส่งใครไปอบรมบ้างนะครับ ใครอยากอบรมเนี่ยรีบเลยเพราะโอกาสสำคัญนะครับ อาจจะมาจากหลายหลายจังหวัดหลายคนหลายแห่งต่างเนี่ยการมาอยู่ร่วมกันที่นี่นะครับนี่เป็นครั้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เวลาเราเป็นเจ้าภาพเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราคำนึงถึงการเป็นเจ้าภาพก็คือว่าการเปิดโอกาสให้นักกีฬาทีมชาติของพวกเราเนี่ยได้เข้าร่วมการแข่งขันแบบจำนวนมากๆอย่างนี้ ถามว่านักกีฬาสี่ห้าสิบคนเนี่ยไปแข่งขันต่างประเทศเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นล้านนะครับเป็นล้านตั้งแต่ค่าเครื่องบินค่าอะไรต่างๆแต่มาอยู่เนี่ย เราก็เสียลงมาหน่อยน้อยลงมาหน่อยเพราะว่าต่อคนหนึ่งเนี่ยวันเนี้ยที่พวกพวกเรามานอนเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย สมาคมต้องจ่ายแปดร้อยห้าสิบเหรียญไปคูณด้วยสามสิบสองบาทสี่สิบตังค์ดูแล้วกันว่าเป็นเงินเท่าไหร่ ต่อคนที่เราต้องจ่ายให้ สหพันธ์นะเพราะว่าเรากินอยู่หลับนอนทุกอย่างเนี่ย มันมีผลหมด คราวนี้ในส่วนที่สองเนี่ยการจัดการแข่งขันที่เนี่ยที่โรงแรมเนี่ย ก็คือว่าเมื่ออำนวยความสะดวกไม่ต้องเดินทางแต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของที่นั่งการชมจะเห็นว่า คนที่มาร่วมการแข่งขันครั้งเนี้ย สี่ห้าร้อยคนห้องบอลลูมที่จุคนนั่งดูได้เนี่ย ตอนนี้คาดการณ์ว่าได้ประมาณสักสี่ร้อยเต็มแบบแน่นเอียดเลยนะ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราก็เลยไม่ได้ เราต้องคือไม่สามารถเปิดให้เข้าชมฟรีได้ เหตุผลเพราะว่าเราเรากลัวว่าทางโรงแรมเขาจะเสียหาย จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยตอนนี้เขาเขาปิดหมดเลยนะพรมเพิ่มอะไรเนี่ยเพราะกลัวว่านักกีฬาเอ่ยก็ดีคนมาเนี่ยทำข้าวของเขาเสียหายงั้น แต่อยู่รุ่น
อันนี้อันนี้เป็นพัสดุนะครับ ถ้าได้เนี่ย
แต่คนได้มัน
อันนี้ถ้า
ไม่ได้ชื่อนักโตชื่อนักโต
ถ้า ถ้าได้ที่หนึ่งครับไป เอเชีย แต่ปีนี้รุ่นเดียว อ่า Southeast นะครับพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะ
พรุ่งนี้เป็นเรื่องอยู่พรุ่งนี้ต้อง
พรุ่งนี้แข่งขันนะครับแล้วก็เตรียมตัวให้ดีนะครับคืนนี้อย่าไปอาบกันเยอะนะ อะไรได้ที่เรา
แต่อยู่รุ่น
อันนี้อันนี้เป็นพัสดุนะครับถ้าได้เนี่ย
แต่คนได้มัน
อันนี้ถ้า
ไม่ได้ชื่อนักโตชื่อนักโต
ถ้า ถ้าได้ที่หนึ่งครับไป เอเชีย แต่ปีนี้รุ่นเดียว
อ่ะ อ่ะออน
กินไม่ใส่เสื้อกินไง